สวัสดีค่ะ วันนี้คชามาแชร์นะคะ ก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะว่าอาหารทะเลกินได้ไหมนะคะ เนื่องจากว่ามีการติดเชื้อจากตลาดกุ้งในจังหวัดสมุทรสาคร และมีการกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆนะคะ ทีนี้ ก็ไปหาคำตอบนะคะจากนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ท่านก็กล่าวว่าการรับประทานอาหารทะเลเนี่ยก็สามารถรับประทานได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องทำให้สุกแล้วก็ทานตอนร้อนๆนะคะ หลายประเทศเนี่ยก็มีการรายงานการพบการปนเปื้อนเชื้อในอาหารทะเลต่างๆ เช่นการปนเปื้อนเชื้อในปลาแซลมอน ในอาหารทะเลบางประเภท การพบลักษณะนี้ก็คือการพบสารพันธุกรรมในอาหาร แปลว่ามีการปนเปื้อน ไม่ได้แปลว่าเชื้อที่อยู่บนอาหารจะสามารถถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ค่ะ ซึ่งเรายังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นหลักฐานชัดนะคะว่าการรับประทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อจะติดเชื้อหรือจะถ่ายทอดเชื้อได้ ยังไม่มีหลักฐานที่หนักแน่นพอนั่นเองค่ะ แม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ แต่เราก็ควรจะยึดการรับประทานอาหารที่สุกนะคะ อาหารที่ร้อน อาหารที่สะอาด ซึ่งหากอาหารสุกร้อนสะอาดก็จะไม่มีเชื้อโรค และไม่ใช่แค่โควิดเท่านั้นนะคะ แต่ก็รวมถึงเชื้อโรคอื่นๆอีกด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆนะคะ จากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ไว้คุณผู้ฟังมีคำถามนะคะ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถแชทมาคุยกันได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube Channel นะคะคชามาแชร์ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ